ก็สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้สาวป้อมพามาเที่ยว มาเดินเล่นนะจ๊ะที่ รัว แม่น้ำแม่น้ำรัวนะเพื่อนๆนะ เราตามสาวป้อมไปกันนะจ๊ะ
เดินมาก็เจอทุ่งดอกไม้ข้างทางเลยเพื่อนๆ สีฟ้าสวยงามมากเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอ่าวเก็บน้ำนะเพื่อนๆนะ เหมือนอ่าวเก็บน้ำมีน้ำตกไหลออกมาแบบ เป็นชั้นๆสวยงามมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยสวยงามมากเลยเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตานะเพื่อนๆนะ มีทั้งหงส์มีทั้งเป็ด สวยจริงๆเลยค่ะ โย่ดูตรงนู้นนะเพื่อนๆ มีครอบครัวเป็ดน้อยเนาะ มีเป็ดน้อย มีพ่อแม่ลูกเนาะ น่ารักจริงๆเลย เดินต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเจอต้นไม้ใหญ่เนาะ กำลังเริ่มมีดอกมีใบแล้วนะเพื่อนๆนะ อากาศตอนนี้ก็ อากาศค่อนข้างดีนะเพื่อนๆนะ แต่ไม่มีแดดนู่นเราจะเดินไปฝั่งนู้นเนาะ แต่ว่าต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งสวยนะจ๊ะ นั่นคือต้นซากุระนะเพื่อนๆนะ และตรงนี้ก็คือกำแพงกั้นน้ำนะเพื่อนๆนะ กำแพงเป็นประตูน้ำเลยนะเพื่อนๆนะ ดูน้ำไหลแรงมากเลย สาวป้อมก็เดินไป สาวป้อมก็กลัวนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูสวยงามมากค่ะ เราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ แล้วเราก็เดินข้ามฝั่งมาอีก ฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆนะ มันจะเป็นเหมือนเกาะกลางนะเพื่อนๆ เป็นถนนคนเดิน มีจักรยานผ่านนะเพื่อนๆนะ ธรรมชาติสวยงาม มันก็จะมีสะพานเป็นระยะระยะเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆ เราก็ วันนี้เราก็จะเดินรอบหนึ่งก็น่าจะประมาณ ห้ากิโลได้นะเพื่อนๆนะ ดูบรรยากาศไปด้วย มันก็จะไม่เหนื่อยนะเพื่อนๆนะ เราก็เจอทั้งผึ้งหาอาหารนะเพื่อนๆนะ สัตว์เยอะมากเลยเพื่อนๆ และไอตัวนี้นะเพื่อนๆนะกำลังเล่นน้ำอยู่เลยเพื่อนๆ มันเหมือนหนูยักษ์เลยนะเพื่อนๆนะ แต่นางชื่ออะไรเดี๋ยวสาวป้อมจะเขียนแปะไว้เนาะ เพราะว่าเป็นชื่อของฝรั่งแต่สาวป้อมเรียกหนูยักษ์นี่แหละค่ะเพื่อนๆ มีหลายตัวมากเลยนะเพื่อนนะ มีเยอะมากเลย สาวป้อมคิดว่าน่าจะเกิน ห้าหก ตัวนี่แหละ เขาจะเล่นน้ำอยู่ เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ จ้ะ แล้วเราก็เดินเข้าไป เดินเข้าไป เราก็เจอถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเห็นตลอดเลยนะเพื่อนๆนะ ระยะทาง เราก็ไปเจอเป็ดหรือห่านนี่แหละค่ะ กำลังนอนหลับ ดูนะจ๊ะ ขาเดียวด้วยนะจ๊ะ ไป เราก็เดินเข้าไปใน park park ก็สวยงามนะ เนี่ย ตรงนั้นก็เป็นเหมือนบ้านพักคนชราหรือยังไง สาวป้อมก็ไม่แน่ใจนะ ที่ติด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 กัน สาวป้อมไม่ใช่คนเมืองนี้เนาะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนะแล้วเราก็มาเจอต้นแมกโนเลียนะเพื่อนๆนะ ต้นใหญ่โตมากเลยดอกเต็มต้นเลยเพื่อนๆ สวยจริงๆเลย เนี่ย ดอกเต็มเลยนะเพื่อนๆ แล้วต้นเขาใหญ่มาก ปกติเราก็จะเห็นต้นแบบอยู่ในบ้านก็จะไม่ใหญ่มากเนาะ ดอกสวยงาม ไปเราก็เดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ มีทั้งน้ำ มีทั้งบกนะเพื่อนๆนะ มันเป็นสวนเหมือนสวนสาธารณะ เราจัดการพาเพื่อนๆไปดังต้นซากุระที่สาวป้อมอยากจะไปถ่ายรูปด้วยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะเจออย่าเพิ่งทิ้งสาวป้อมไปนะจ๊ะ ยังไม่จบจ้า เราไปชมรอต้นรอชมต้นซากุระกันก่อนนะเพื่อนๆนะ นู่น แบบสาวป้อมเห็นอยู่ลิบๆนั่นนะจ๊ะเพื่อนๆนะ ก่อนจะชมต้นซากุระก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวป้อมนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะเพื่อนๆนะ รักกันรักกันนะจ๊ะเพื่อนๆ มีความสุขสดชื่นนะจ๊ะนั่นไงเราเจอต้นซากุระของเราแล้ว สวยจริงๆ เดินยิ่งเดินเข้าใกล้ยิ่งสวยนะจ๊ะ ขาวสะพรั่ เลยนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ